ค่ะ ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ โลกก็เผชิญปัญหาใหญ่มากเลย โดยเฉพาะ ปัญหาโควิด สิบเก้า ที่พวกเราคงคุ้นเคยกันดี ส่งผลกระทบกับทุกๆคนมากเลยนะคะ โดยเฉพาะบัณฑิตกับมหาบัณฑิตใน ช่วงนี้ที่สำเร็จการศึกษา ทุกท่านคงผ่านกระบวนการที่ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ มีการเรียนออนไลน์ ไม่เจอใครเลย แทบจะไม่เจอคณาจารย์หรือว่าเพื่อนเลยนะคะ เรียนอยู่ที่บ้าน หลายท่านเนี่ยก็คงจะอึดอัด แต่ก็สำเร็จการศึกษามาได้ด้วยดีนะคะ แต่ในสถานการณ์นี้ก็อยากจะให้ทุกคนทุกท่านได้เห็นว่ามันทำให้เกิดเรามองเห็นโอกาสอะไรหลายๆอย่าง สิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น เราไม่เคยคิดว่าเราจะสามารถเรียนที่บ้านได้ เราก็ปรับตัวจนกระทั่งเราสามารถเรียนที่บ้านนะคะ แล้วสิ่งที่มันดีมากๆอันนึงก็คือว่าทุกท่านเนี่ยสามารถเรียนที่ไหนก็ได้เรียนจากมหาวิทยาลัยไหนก็ได้ ในช่วงที่ผ่านมาหลายๆท่านคงจะมีโอกาสได้เรียนกับ professor จากต่างประเทศนะคะ คอร์สออนไลน์จากต่างประเทศที่เปิดให้เรียนฟรี มีทั้งคอร์สต่างๆที่ของมหาวิทยาลัยอื่นๆที่นักศึกษานะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะได้ได้ลองไปเรียนดู แม้กระทั่งของมหาวิทยาลัยเราก็ตามนะคะ ก็จะเห็นว่า เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างยิ่งเลย แถมยังมี technical term มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น Metaverse Blockchain เอ็น เอฟ ที อื่นๆที่สร้างทั้งโอกาสนะคะ แล้วก็ยังเป็นอุปสรรคสำหรับคนบางคนอีกด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่บัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านเนี่ยได้ผ่านมาแล้วก็คือการปรับตัวนะคะ ดังนั้นก็อยากจะให้มหาบัณฑิตและบัณฑิตทุกท่านนะคะที่สำเร็จการศึกษาเนี่ยใช้หลักการนี้ต่อไปในอนาคตนะคะ ปรับตัวเรียนรู้มองโอกาสอยู่เสมอ โอกาสเป็นของคนที่พร้อมเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกท่านต้องพร้อม พร้อมอยู่เสมอนะคะ แล้วพยายามมองโลกให้มองสิ่งต่างๆให้เป็นโอกาสนะคะ แล้วทุกท่านจะมองเห็นว่าเรายังมีสิ่งหลายๆอย่างที่สามารถทำได้ สามารถเรียนรู้ได้ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและก็มหาบัณฑิตทุกท่านนะคะ ชีวิตของทุกท่านได้เริ่มต้นบทใหม่แล้วนะคะ โลกของการทำงาน โลกของการที่จะต้องดูแลตัวเอง โลกของการปรับตัว ก็ขอให้เป็นผู้ที่พร้อม ปรับตัวเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ